โอเคสวัสดีเพื่อนๆตอนนี้ก็อยู่ช่องวิชาญเคมีเช่นเคยเนาะเดี๋ยววันนี้จะมา ติดกล้อง ติดกล้อง GoPro ที่ ที่หมวกเนาะหมวกก็เพิ่งซื้อใหม่มาเป็น Hjc เนาะ Hjc จะมาดูกันว่า มันจะโอเคไหม นี่ครับก็ได้แปะ ผ้าเทปไปแล้วเนาะได้แปะผ้าเทปไปแล้วก็ มันก็จะอยู่ประมาณ ติดไปแล้วเนาะประมาณนี้ พอเทปแล้วก็ได้ตีตารางเนาะตีตารางมาใส่ แปะฐานของกล้อง GoPro
Okay.
แล้วก็เราจะปั้นฐานขึ้นใหม่นิดอีกนิดนึงเพื่อจะให้องศาของกล้องมันมันเชิด หรือว่ามันมันขึ้นใหม่นิดนึงเพื่อ ถ้าเราให้มันต่ำเกินเราก็จะมองมองลงพื้นเยอะไป ตรงนี้ก็ได้แปะแล้วก็ กะประมาณ กะประมาณนั้นเนาะ
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัด
อุปกรณ์ก็ ถ้าเพื่อนจะซื้อก็เนี่ยก็เป็นผ้าเทป
Okay.
กรรไกร แล้วก็นี่เลย ขาดไม่ได้เลยก็เป็นกาวมหา
Okay.
กาวมหาอุดเนาะชื่อก็ สุดเลยครับเพื่อนๆถ้าผสมน้ำแล้วก็มันจะปั้นง่ายดูจากที่อ่านจากด้านหลังนี่เนาะ
Okay.
โอเค ปั้นกันเลย โอเคเพื่อนวันนี้ก็ได้ ผสมน้ำนิดนึงแล้วก็ปั่น เอาปั้น ไม่ใช่ปั่นนะครับปั้น นี่มันน่าจะออกมาประมาณนี้เนาะ ก็เพิ่งทำครั้งแรกเหมือนกันเนาะเพื่อนๆก็ ลองตาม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 กันดูเลยตามกับคลิปนี้ เลยก็ได้ถ้าหรือว่าดีก็ ค่อยแก้กันไป โอเคเพื่อนๆตอนนี้ก็ติดเป็นติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ตอนที่ว่าถ่ายทำอ๋อไม่ใช่
Okay.
ตอนนี้ว่าทำสีเนาะทำสีแล้วก็ติดกาว สาม เอ็ม ที่ว่าหน้าสัมผัสตรงนี้เนาะไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายไว้ ก็รูปทรงก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลย ตัวนี้ก็ได้ขัดไปนิดนึงเนาะไม่ได้ว่าทำให้มันสวยงามมากก็แค่ขัดนิดๆแล้วก็พ่นสีแล้วก็ติดกาว
Okay.
สาม เอ็ม ติดกาว สาม เอ็ม แล้วก็ ที่มีเพิ่มขึ้นมานิดนึงก็มีสาย สายที่ว่ากันไว้เนาะกันไว้เวลาขับเร็วๆเพื่อเอ่อเพื่อความมั่นใจนะครับเพื่อความมั่นใจนะครับ <laughs> เพื่อความมั่นใจนะครับเพราะว่ากลัวมันจะหลุดนะครับ เพื่อขับมาความเร็วสูงๆโอเคเดี๋ยวเรา ไปไปขับรถดูกันเลยว่า มุมกล้องมันจะเป็นยังไงเนาะโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย วันนี้ก็จะไปลองใหม่ ลองไมค์ลองกล้อง เสียงก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับจะลองเทสดูก่อน โอ้ย โอเคเพื่อนๆก็คลิปนี้ก็จบลงแล้วเนาะสำหรับการทำ ที่ติดกล้อง GoPro แล้วก็ได้ไปลองมุมกล้องต่างๆแล้วก็ของผมก็ยังมีเสียงที่เข้ามาเนาะเสียงที่ว่ายังเข้ามาอยู่เดี๋ยวก็ต้องมาแก้ไขอีกทียังไงก็ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยยังไงก็ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเนาะคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ยังไงก็วันนี้ก็ลาไปก่อน